เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าทำไมยิ่งทำงานหนัก เงินในกระเป๋ากลับยิ่งเบาลง คำตอบไม่ได้อยู่ที่เงินเดือน แต่อยู่ในหัวของคุณเองครับ
เราทุกคนไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่เราจนเพราะความคิดที่กำลังขังเราไว้ในคุกที่มองไม่เห็น วันนี้ผมจะให้กุญแจที่จะพาคุณปลดล็อกกำแพงนี้ แล้วก้าวไปสู่ชีวิตที่คุณคู่ควร
กำแพงสามด่านแรกคือ อารมณ์ที่พาเราจน คุณจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองเป็นคนสุดท้าย เอาเงินไปใช้ก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ คุณยอมแลกอนาคตกับความสุขแค่ 5 นาที กาแฟแก้วนั้น ของเซลล์ชิ้นนั้น มันคือยาแก้ปวดชั่วคราวที่กำลังสร้างโรคร้ายระยะยาว และคุณมองว่าการเก็บเงินคือการลงโทษ ไม่ใช่การสร้างพลัง ทั้งที่จริงมันคือการซื้ออิสรภาพให้ตัวเองในอนาคต
กำแพงต่อมาสร้างจากความกลัวครับ คุณไม่กล้าเปิดดูบัญชี เพราะกลัวความจริง แต่การวิ่งหนีความจริง มันเหนื่อยกว่าการเผชิญหน้ากับมันเยอะเลยนะครับ คุณใช้ชีวิตแค่เพื่อรอด ไม่ใช่เพื่อเติบโต และคุณกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะกลัวเจ็บ แต่การยอมเจ็บวันนี้เพื่อเรียนรู้ ดีกว่าต้องเจ็บปวดไปทั้งชีวิต เพราะไม่เคยกล้าทำอะไรเลยไม่ใช่หรอครับ
กำแพงที่ชื่อว่า ข้ออ้าง และภาพลวงตา คุณบอกว่าเดี๋ยวรวยแล้วค่อยวางแผน แต่ความจริงคือ คุณไม่มีทางรวย ถ้าไม่เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ คุณเปรียบเทียบไลฟ์สไตล์แต่ไม่เคยเปรียบเทียบยอดหนี้ ภาพที่สวยงามในโซเชียลอาจต้องแลกมาด้วยความเครียดที่คุณมองไม่เห็น และคุณยอมเหนื่อยแทบตายเพื่อความฝันของคนอื่น แต่กลับบอกว่าไม่มีเวลาสร้างความฝันของตัวเอง
และกำแพงสุดท้ายที่ขังคนไว้เยอะที่สุด คุณไม่ลงทุนในความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต คุณอยากได้ผลลัพธ์แบบคนรวย แต่ใช้วิธีคิดแบบคนธรรมดา และที่อันตรายที่สุดคือ คุณเป็นนักสะสมความรู้ที่ไม่เคยลงมือทำ รู้ทุกอย่างแต่ชีวิตไม่เคยเปลี่ยน นั่นคือการหลอกตัวเองที่เจ็บปวดที่สุดครับ
ชีวิตใหม่ไม่ได้รอให้คุณพร้อม แต่มันรอให้คุณตัดสินใจครับ ตัดสินใจทลายกำแพงความคิดแค่วันละข้อ แล้วดูชีวิตคุณค่อยๆ เปลี่ยนไป ถ้าคุณพร้อมที่จะปลดล็อกชีวิตแล้ว กดติดตามไว้ครับ เราจะออกเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกัน